สวัสดีค่ะ นกฝ้ายนะคะ พี่ๆทีมงานนกชวนชิลติดต่อมาค่ะ ว่าจะให้ไปออกทริปตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ นี่ก็แพ็คกระเป๋าเอาของมาเพียบเลย เห็นว่าจะต้องแบกเป้ลุย Vietnam อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่แน่นอนว่าฝ้ายไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ แต่พี่ๆทีมงานก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าไปกับใคร อยากรู้จริงๆเลย
ทีมงานนัดมาที่ดอนเมืองตั้งแต่เช้าเลยครับ เห็นบอกว่าจะพาไปนกชวนชิล ปกติโมสเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วครับ โมสว่าการเดินทางเป็นเรื่องสนุก มันทำให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ และทำให้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะเลยครับ และทริปนี้ได้ข่าวว่าโมสจะไปเที่ยวกับลูกเรือสาวสวยด้วยละสิ เห็นทีมงานบอกนั้นนะครับ ไม่รู้พี่ๆทีมงานเขาจะมีอะไรไว้แกล้งเราบ้างครับ แต่ก็ดีครับ ได้ลองอะไรใหม่ๆบ้าง ก็น่าสนุกดีครับ
การเดินทางไป Vietnam นั้นนะคะก็แสนง่ายค่ะ เพราะนกแอร์ของเรานะคะมี flight ไปลงที่โฮจิมินห์ด้วยใช้เวลาประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมง หลับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว และที่สำคัญยังสามารถโหลดกระเป๋าฟรีตั้ง 30 กิโลแน่ อะไรจะดีขนาดนี้
ส่วนใครที่ไม่อยากนอนนกแอร์เราก็มีจิบจิบ magazine และบริการต่างๆบนเครื่องด้วยครับ เรียกว่าบินกับนกแอร์สะดวกสบายที่สุด บินชิลๆอีกไม่นานก็ถึง Vietnam แล้วครับ
ไม่เห็นมา
เอ๊ะพี่ฝ้ายป่ะครับ นี่โมสนะครับ
ใช่ค่ะพี่ฝ้ายเองแล้วยังไงต่ออ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เห็นเขาบอกอะไรเลยอ่ะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
นี่ไงภารกิจของเรา
ภารกิจของเรา
อะไรเปิดเลยเปิดเลย
แบกเป้ลุยเที่ยวโฮจิมินห์ดาลัดแล้วก็มุยเน่ด้วยเงิน 5,000 บาทเองเหรอ
5,000 บาท
เฮ้ย
จะพอเหรอโมด
ให้งบ 8,000 ป่ะเนี่ย
ไม่ค่ะคนละ 5,000
อ๋อครับ ได้
งั้นตอนนี้
งั้นไปแลกเงินกันเลยดีกว่า
ไปแลกเงินเลยดีกว่าค่ะ
เราก็ได้แลกเงินและก็ซื้อซิมการ์ดที่สนามบินกันเลยค่ะ เพราะว่าสะดวกดี
ตอนเดินออกจากสนามบินก็เห็นมีคนยืนรอนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด รู้สึกเหมือน feel ว่าเราเป็นซุปตาร์เกาหลีเลยเนอะพี่ฝ้ายเนอะ
พี่ไปอ่านรีวิวมาด้วยเขาบอกว่ามันจะมีแท็กซี่สองยี่ห้อจะมียี่ห้อมาลินกับยี่ห้อวีน่าซันที่แบบ
ครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ไว้ใจได้เราไม่โดนหลอกแน่ไปเดี๋ยวไปถามพี่คนขับ
We would like to get to Nguyen Hue.
โหที่รถมอเตอร์ไซค์เยอะมากค่ะ ไม่คิดว่าจะเยอะอะไรขนาดนี้เลยอะบีบแตรกันตลอดเวลาเสียงดังดูวุ่นวายมากๆไม่อยากจะคิดถึงตอนข้ามถนนเลยอะ
คิดว่าเกิดสงครามกลางเมืองเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับพี่ฝ้ายที่มดมาเที่ยวที่นี่เนี่ย
หลังจากที่พวกเรานะคะฝ่าสงครามมอไซค์มาได้แป๊บเดียวนะคะก็มาถึงฟางงูเหล่าเพื่อไปจองตั๋วรถไปดาลัดกัน ซึ่งรอบรถนะคะจะมีทุกๆ1ชั่วโมง เราจองรอบ4ทุ่มนะคะเพื่อจะไปถึงดาลัดตอนเช้าพอดีค่ะ ค่ารถจากโฮจิมินห์ไปดาลัดนะคะก็เพียง300กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากๆเลย
แต่ระหว่างรอตอนเนี้ยโมสว่าเราไปเที่ยวโฮจิมินห์กันดีกว่าครับ
ที่นี่นะเขามีสถานที่ท่องเที่ยวตั้งหลายที่แน่พี่ว่าพวกเราไปลุยกันดีกว่าไปค่ะ
อย่างที่พี่ฝ้ายบอกมาเมืองโฮจิมินห์มีที่ท่องเที่ยวมากมาย มีทั้งโบสถ์นอตเทอร์ดัมที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ สวยงามจริงๆครับ ใกล้ๆก็เป็นไปรษณีย์กลาง พิพิธภัณฑ์ต่างๆ ให้เราเดินชมความสวยงามและวิถีความเป็นอยู่ของคนที่นี่ รวมไปถึงการช้อปปิ้งที่พี่ฝ้ายชอบ เดินเที่ยวกันสบายเลยครับ เริ่มแล้วนะครับ
และนี่นะก็คือข้างหลังเราคืออะไรเอ่ย
นอตเทอร์ดัมครับเป็นโบสถ์เหมือนเข้าเมืองเก่าเลยครับแล้วก็อากาศตอนนี้ก็โอ้โหดีมากเที่ยวได้
ชิลมาก ท้องฟ้าแจ่มใสมาก
ทั้งปีเลยเนาะ
โมสรู้ปะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแต่ที่เที่ยวนะ ยังมีร้านอาหารอร่อยๆ ร้านแปลกๆ เก๋ๆ ชิคๆ ริมฟุตบาทแบบ local local ร้านคาเฟ่เก๋ๆก็มีนะอีกเพียบเลย แต่ว่าตอนนี้นะเราไปหาร้านนั่งจิบกาแฟชิลๆพักผ่อนกันดีกว่า
เราแบบผ่านที่ไหนกันบ้างนะก็
ใช่ มีโบสถ์นอตเทอร์ดัมแล้วก็ไปรษณีย์กลาง
ไปรษณีย์ก็อยู่ใกล้กันหมดเลยเดิน่แบบเชื่อมถึงกันแบบง่ายๆเป็นร้านอยู่เลยอะ
ใช ใช่ ตอนนี้เหลือเงินนะครับ เนาะ
หลายร้านเนาะพออยู่แล้วไม่ต้องคิดมากกินไปเลยหมูสั่งอีก5แก้วว่าพอ
รู้สึกว่า อยู่แล้ว
ตอนนี้นะคะเรายังพอมีเวลาอยู่ พี่มีอีกที่หนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือจัตุรัสโฮจิมินห์หรือว่าลานลุงโฮนี่เองค่ะ ที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมวัยรุ่น
พวกเราก็ไม่พลาดที่จะสนุกไปกับคนที่นี่หกล้มบ้างยืนบ้างก็สนุกดีครับแต่เอ๊พี่ฝ้ายล้มไปกี่รอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเดินทางกันต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
เราซื้อตั๋วนี้มาจากเมืองเราก็เข้าไปที่เดิมเนาะที่ไปซื้อแล้วก็มันจะมีรถ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
shuttle bus ส่งมาที่มาคล้ายๆเหมือน
เป็นรถตู้ใช่เหมือนจะแบบ มาส่งที่นี่เหมือนหมอ่ชิดบ้านเรา
ใช รถออก4 ทุ่มก็อีก 20 นาที
อีกครึ่งชั่วโมง
งั้นเดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถบัสกันเลยดีกว่าครับครับ
นี่นะคะและในที่สุดนะคะรถที่เรา
ของเราก็มาแล้ว
จะนอนไปดาลัดนะคะก็มาถึงแล้วนะ
ใช่ครับ
อันนี้กำลังเหมือนแบบเคลียร์ cabin อยู่ปะก็เคลียร์รถอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ขึ้น
ล้างเนี่ยเขาทำความสะอาดเรานี่เป็นที่นอนของเรา
ที่นอนของเรา คืนนี้
ดูสบายนะเนี่ยมีเอนได้ด้วย
มีผ้าห่มด้วย
มีผ้าห่มด้วย
คืนนี้นะคะก็ราตรีสวัสดิ์นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ดาลัดนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ดาลัดแล้วรถมาลงตอน 4:30ครับแล้วก็รอรถเดี๋ยวมารับเรา ที่เมืองดาลัดมีอากาศค่อนข้างเย็นทั้งปีเลยครับคือสามารถเที่ยวได้ตลอดเลยอ่ะ
จะบอกว่าอากาศที่นี่นะดีมาก คือแบบตี 4พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วอะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ทะเลสาบซวนเฮืองแล้วนะคะอยู่ใกล้มากๆเลยเมื่อกี้จากที่เราลงรถมานะคะอยู่ในเมืองดาลัดนั่นเองนะคะก็นั่งมาประมาณ5นาทีเอง
ใช่ แป๊บมากเลย
แล้ว อากาศดีมากตอนนี้แอบง่วงด้วยนะแต่ไปดูวิวข้างหลังก็แบบว่าหายง่วงเลย
นิดนึงแต่ เป็นที่ที่คนเขามาดูแล้วก็มา enjoy วิวกันมาก
เรายังไม่ได้กินเฝอเลยนะ
เนาะเดี๋ยวไปหากันเดี๋ยวไปหากัน
แต่เขาบอกว่ามีนี่อะไรนะน้ำเต้าหู้อยากกินอยากกินใช่ไปหาอะไรกินกันค่ะ
จะได้หน้าใสๆ ได้ไปจะไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ
เฮ้ยพี่โมด บะชอ
ปลาท้องฮะ
ควันออกควันออก
ปลาหมูสับบ้านเราร้อนครับ
ควันออกเลยเหรอ
นี่ครับ
นี่นะคะซาลาเปายักษ์ค่ะแต่เดี๋ยวพอเรากินเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในดาลัดกันนะคะ
ขอเติมพลังก่อนครับ
ใช่ตอนนี้ขอกินก่อนนะ
มาที่ดาลัดเราก็ตัดสินใจเช่ารถทั้งวันซึ่งราคาไม่แพงและไม่เกินงบที่ทีมงานให้มาด้วยครับ
แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้ามากันเป็นแก๊งนะคะ 4 คนจะคุ้มมากเลยค่ะ หารกันนะคะ เหลือคนละนิดเดียวเองค่ะ และที่แรกที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือวัดตักลำนะคะ อากาศดีดี
วัดที่เนี่ยเหมือนผสมจีนๆมากเลยแล้วก็เราก็ไปบูชาสักการะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนไหว้มันจะมีแบบพระสงฆ์มา
มาเคาะช่วยเคาะ
ตี มาเคาะอะไรไม่รู้ให้เรา 3 ครั้ง
น่าจะช่วยให้แบบ รู้รอบๆเราว่าเราว่าอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ไป adventure กันต่อไหม
ได้
โอเคครับไป แต่ต้นไม้เยอะ อากาศดี เดินได้ทั้งวันอะแบบนี้ แต่อย่าเดินเลย
ตรงทางเข้าวัดนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับ cable car ค่ะ ที่เราจะสามารถเห็นเมืองดาลัดได้ในมุมสูง เขาบอกว่าเป็นยุโรปย่อมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ากระเช้าก็ถูกมากๆเลยครับ แค่100กว่าบาทเท่านั้นเอง Ticket for two 2 day return
นั่งกระเช้ากันค่ะ
นั่งกระเช้ากันครับ
กลัว
นี่ซื้ออันนี้มา มันเผา
เออเมื่อกี้เขามีแบบอาหารขายเนาะ
นี่คนละครึ่งวิร้อนจุงเบย
อุ้ยควันออกเลยอ่ะนะ
น่ากินไหมครับ
ควันออกมันจืดเนาะไม่เหมือนบ้านเรา
ไม่เหมือนแบบแต่ก็โอเคอะ
สิ่งที่คิด
สถานการณ์ดี
กับสิ่งที่เป็น
พี่กลัวความสูงป่ะเนี่ย
ก็ไม่กลัวแต่แบบถ้าอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะเห็นวิวชัดมากเลยว่าข้างล่างมันแบบ
แล้วมาทำแบบเนี้ย อ๋อ
ไม่ดูตากล้องของเราด้วยนะคะ เหงื่อตกแล้วอะ
<laughs> ตัก เหงื่อตกติ๊กติ๊กเลย
จริงๆมันก็ลากเราขึ้นมาสูงเหมือนกันนะ
ใช้ได้ใช้ได้อยู่
ตรงเนี้ยเสียวใช้ได้เลยอ่ะเฮ้ยตรงนี้โอเค
อ่า เฮ้ยแต่วิวตรงเนี้ยสวย
ใช่เป็นตรงนี้สวย
เฮ้ยดูนู่นสิ
นี่ไงมันจะเป็นเมือง
มีต้นไม้ด้วยอ่ะ ต้นไม้เต็มเลย
อันนี้คือเมืองดาลัด
ถูกต้องครับ แต่ตอนแรกอ่ะ คิดว่านั่งกระเช้ามาใกล้ๆเพราะว่า
นิดเดียวเนาะใกล้
จากวัดอะเห็นแค่สุดภูเขาขึ้นมา ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้
ๆจริงยาวเหมือนกันเนาะ
ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ
วิวโคตรสวยอ่ะ
แล้วดูอันนี้ ภูเขามันแบบ
เหมือนเป็น
มัน ใช่ มันขึ้นมาเป็นไม่เหมือนอย่างอื่นเลยเนาะ ถ้าแบบมี cable car ขึ้นไปก็คงจะสวยมากกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
เพื่อนๆคะนี่นะคะเราก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้เรานั่ง cable car มานะคะเป็นจุดเหมือนแบบจุดพักชมวิว
บนภูเขาของเมืองดาลัดครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเมืองดาลัดด้วย
เมื่อกี้ ใช่แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะที่มี ล้อมรอบไปด้วยภูเขานั่นเอง่
ใช
แต่แบบอยากเข้าไปลุยในเมืองแล้วอะตอนเนี้ย
ไปไปไปครับ จะได้เก็บให้หมดไป
ไป
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า
มาเลย
ไปลุยกันต่อ
นี่นะคะเราได้มาแล้วนะคะตั๋วที่จะเข้าไปดูบ้าน
ใช่ Crazy House ครับผม
Crazy House นั่นเอง
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเดินกันดูเลยป่ะ
ตั๋วนะราคาแค่40,000 ดองเท่านั้น่
ใช ก็เทียบกับบ้านเราก็ 30 กว่าบาทเอง
ถูกมากๆเลย ใช่เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่เขาแบบว่าต้องมาใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแปลกเนาะ
เป็นอีกหนึ่งที่ที่เขานิยมกัน ว่ามันเป็น ใช่ เขาบอกว่าเป็นบ้านแปลกๆที่แบบหาดูไม่ได้ที่อื่น แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาเดินอยู่ข้างในละ
เหมือนเป็นหินเป็นถ้ำตอนนี้นะคะ
ใช่ ที่นี่เขาก็ให้เป็นที่พักเป็นโรงแรมด้วย ถ้าเผื่อใครสนใจ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ แต่ไม่รู้ว่า rate ราคาเท่าไหร่เหมือนกัน
ถ้าใครอยากมาก็เดี๋ยวลองไปเช็คราคากันดูเนาะในเว็บน่าจะมีบอก
ใช่ครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตก ดาตันลานะครับ แล้ววันนี้พี่ฝ้ายครับโมจะพาพี่ฝ้ายมา
ค่ะ
adventure ซึ่งที่นี่เขามีชื่อดังมากเลยเกี่ยวกับ
ไปทำอะไรบ้าง
roller coaster เป็นไฮไลท์เลย
เป็นไฮไลท์ของแบบอีกที่หนึ่งเลยที่เราจะต้องมาในเมืองดาลัดนะคะจริงๆเราก็
ใช่ครับ
นั่งรถออกมาเพียงแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะเราได้ตั๋วกันแล้ว
แล้วเราก็ได้ตั๋วแล้วคนละ20,000 ดองครับ แล้วเดี๋ยวตามกันไปกันเลยดีกว่า
ใช่ถูกมากๆไปเร็วโมย
ตื่นเต้นเนาะพี่เนาะไม่เคยเล่นเหมือนกัน
สนุกมากเลย
ว้าว เป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์นิดนึง
โอ้ยสนุกอ่ะมันมากเลยเมื่อกี้
สนุกดีไหมหัวกระเจิงเลยเนี่ยเฮ้ยรังแคตก
หัวกระจก
ดูตัวด้วยฟังอยู่แล้ว
สาวแตกเลยค่ะเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ใช่หมูไอ้ที่กรีดอะไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูไม่มี
เอาเหรอ
ใครบอก
ว้าวเลย
มันต้องเร็วแบบปื๊ดไปเลยอ่ะถึงจะสนุก
ห้ามหยุดเนาะ และนี่นะคะก็คือน้ำตกนะคะที่เราเดินมาถึงแล้วนะคะเมื่อกี้จากที่เราเล่น
ใช่
roller coaster ลงมานะคะมันมาก
น้ำตกชื่ออะไรนะครับดาตาลา
ดาตานัง
ดาตาลา ชื่ออยู่นั้นเขียนไว้อยู่
ดาตาลาใช่ไหม
ดาตาลาครับ
สิ่งธรรมชาติที่เรียกได้ว่าสวยงามยังไงก็ถ้าเกิดมาดาลัดก็ต้องมาน้ำตกนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับใช
ถ้าเมื่อกี้มีคน่แบบขอนิ้วกับโมดด้วยหลายคนมากดารา
ไม่หรอกนะ
หลังจากที่พวกเรานะคะนอนบนรถทัวร์แล้วก็เที่ยวดาลัดกันทั้งวันแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอไปหากาแฟเย็นๆ กินขนมอร่อยๆ ก่อนเข้าไปพักที่โรงแรมกันค่ะ
อยากจะบอกนะครับว่าโรงแรมที่เราพักบรรยากาศมันอยู่ยุโรปเป๊ะเลยครับแต่พี่ทีมงานเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับจองโรงแรมแต่ไม่จ่ายตังค์ให้ด้วยอ่ะทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเนาะพี่ฝ้ายเนาะ มาที่ดาลัดคนแถวนี้เขาบอกว่าต้องมากินเหลาให้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเหมือนซุกี้บ้านเราไหมดูแล้วน่าอร่อยมากๆเลยครับ Enjoy สิครับ
อาหารที่ดาลัดส่วนใหญ่ราคาไม่แพงค่ะ พวกเราได้ลองกินแหนมเนืองของที่นี่ด้วยเมื่อตอนมื้อกลางวัน อร่อยดีนะคะ
รีบกินให้หมดครับพี่ฝ้ายอยากไปเดิน night market แล้วอ่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตลาด Walking Street แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะ
กลิ่นชัดมากเลยก็คือมันเผาเหมือนเมื่อเช้าที่เรากินกันด้วยครับเดี๋ยวไปดูตรงนั้นดีกว่าตรงนั้นมีอะไรอ่ะน้ำเต้าหู้ด้วย นี่คือน้ำเต้าหู้ของที่นี่นะครับเขาก็จะผสมสดๆแบบนี้เลยเดี๋ยวลองสั่งกันเลยดีกว่านะครับ วัน น้ำเต้าหู้ no sugar เอาเย็น ice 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 7,000 Oh my god. โอ้โห โอโม่
น้ำเต้าหู้นะคะ
ถังโอโม่
อยู่ในถังแฟบค่ะ
ในถังแฟบครับ
ชิมแล้ว
น่ากินน่ากิน
ชิม
ดูความอร่อยของคนนี่ครับ แล้วก็น้ำเต้าหู้
อ่ะหมดแล้ว
มีถุงติดอยู่ข้างในด้วย feel สุดๆครับรู้สึกวันนี้ทุกอย่างจะหกใส่ตัวหมดเลย
อร่อยไหม
น้ำเต้าหู้บ้านเราเด้อะคือแบบไม่เห็นว่าจากถังโอโม่ก็คือแบบกินหมดอ่ะควันขึ้นร้อนๆเลยครับจัดเลยครับพี่ฝ้าย
เมาค่ะคนเมาร้อนอ่ะ
ลักษณะเหมือนโรตีบ้านเรานี่แหละมันดูน่ากินมากเลย แล้วก็มีคนมาชนเราตลอดเลย ของส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ถุงเท้า ถุงมือเป็นของฝากบ้างเป็นของอบแห้งส่วนมากเป็นของกินก็มีพรุ่งนี้นะครับตอนเช้าเราก็จะมาขึ้นรถตอน6โมงเลยเนาะตื่น6โมงแล้วก็ขึ้นรถไปมุยเน่กันแล้วก็ไปเก็บ White Sand Dune ใช่ไหมครับตอนเย็นเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ White Sand Dune ครับหวังว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกเหมือนวันนี้ นี่เราก็ได้กลับมาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะ ของเต็มเลยไปช้อปปิ้งมาเมื่อกี้นะคะช็อปมาบอกเลยว่าของทั้งหมดที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ถึง500
ของเต็มเลย
บาทเท่านั้นถูกมากๆใช่
ไม่น่าจะเชื่อเลยเนาะเราก็แท็กซี่กลับมาก็20 บาทเอง
20 บาทเอง แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมาก
ใช่
เราแยกย้ายกันมาไป
เนาะ ดีกว่าครับแยกย้ายโอเคครับ
แล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะ
บ๊ายบาย
บา ย
นี่แค่ครึ่งทางเองนะโมส ยังไม่ถึงมุยเน่เลย และเราก็ยังใช้เงินไม่เกินงบด้วย ใช้ไปคนละ 2,500 เอง เอาเป็นว่าเรามีเงินเที่ยวต่อแบบเหลือๆแน่นอน แค่นี้ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าในการเดินทางมาแล้วว่า
นี่เดินกันขาลากตั้งแต่โฮจิมินห์ถึงดาลัดเลยนะ แต่เจ๋งดีครับ มาเที่ยวทั้งทีต้องแบบนี้แหละ ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ตอนหน้าพวกเราจะพาไปตะลุยทะเลทรายแห่งเอเชียมุยเน่กันต่อ รับรองเลยนะครับว่าสนุกไม่แพ้กับที่ดาลัดแน่นอน
แล้วมาดูกันค่ะว่าพวกเราจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จหรือเปล่า ติดตามพวกเราได้ในนกชวนชิลตอนแบกเป้ลุยเที่ยวมุยเน่ได้ในตอนหน้านะคะ